พี่แค่กดไล่สดยัง ไม่ได้ฟังเลย เดี๋ยวอะไร ย่ามเบาเนาะก็คือว่า ไม่ใช่แมตช์ต่อไปอ่ะพี่ออฟจะมาแข่งกับพี่ปีชาเหมือนไล่กัน มันง่ายอ่ะ
แล้วเดี๋ยวถบปีชานี่มาเลยเนาะ ชนะบ่ ชนะปีชาบ่
สวัสดีครับ มาชมคู่นี้นะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับแปรข้ามฟรีนะครับชิง 10,000 บาทนะครับ ฝั่งนี้เป็นป๋าวาทเอกมัยนะครับปะทะฝั่งโน้น เสี่ยออฟนครปฐมนะครับโอ้ต้องบอกว่าราคา 10,000 บาทนะครับว่าไงนะครับ 10,000 บาทนะครับโอ้ต้องบอกว่าคู่นี้ครับราคาได้ใจนะครับได้ใจนะครับ นี่ครับผมชอบตะกร้อที่เตะกันมีราคานะครับ นี่ครับ นะครับ มาชมนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับตะกร้อเพชรเกษมวันนี้นะครับคู่ที่2นะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับ ชิง 10,000 บาทนะครับ นักกีฬาก็ถอดเสื้อทั้งคู่นะครับเพราะว่าเป็นสายเถื่อนนะครับ ไม่ใช่ตะกร้อทีมชาตินะครับมาดูนะครับนี่คือสายเถื่อนนะครับ แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็เตะได้ครับกางเกงในตัวเดียวก็เตะได้นะครับไม่ใส่รองเท้าก็เตะได้นะครับ ตามอัธยาศัยนะครับเอาครับแชร์ไปชอบฝั่งไหนเล่นไปเล่นทางบ้านได้นะครับห้ามโกงนะครับ จ่ายกันไปห้ามชักดาบนะครับ7 ตุลา7 ตุลาหัวแดงพระราม3ว่าไงสภาพสนามลื่นลื่น แบบนี้ชอบป๋าวาทอ๋อใช่เหรอ ใช่มันลื่นนะสนามนะครับเอาครับ อันนี้ผมเทพโยบอกว่าให้บรรยายสุภาพหน่อยนะครับเพราะว่าจะเอา ไปลงYouTube นะครับ ลงก็ไม่เคยแบ่งผมนะครับ ผมแล้วจะบอกว่าใครเอาไปลงผมจะด่าแล้วครับ เอาครับยังไม่เริ่มนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็ เริ่มทยอยออกมานะครับ เพราะว่า ผมว่า ถ้าไม่มีอะไร รบกวนก็น่าจะสว่างนะครับแต่ว่าพ่อมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ พ่อมาก็กลับบ้านนะครับ
ตำรวจมาอยู่บ่
ก็ไม่แน่ครับ
เอาตังค์มา600เอามัน700กับ
อ๋อให้โน้ตด้วย
เจ้าลง100อ่ะ
700 อ๋อให้ค่ากรรมการน้อยเลยนะเมื่อกี้นี่แบ่งให้แกนะ100เมื่อกี้ เอาครับ ตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มนะครับตะกร้อเพชรเกษม68นะครับ สายชนนนสูงดีเซลเทอร์โบใหญ่บอกสวัสดีครับแอปสวัสดีเช่นกันเอาครับผมจะพยายามให้ทันเกมนะครับ ป๋าวาดเอกมัยเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ เอาครับ 10,000 บาทนะครับลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับป๋าวาดเอกมัยฝั่งนู้นต้องบอกว่าโคตรลูกเสิร์ฟนะครับสำหรับเวทนี้นะครับ คำว่าโคตรลูกเสิร์ฟนะครับมาดูเองนะครับว่าลูกเสิร์ฟฝั่งโน้นทำไม เขาบอกว่าทำไมเสิร์ฟดี มาครับลูกนี้หน้าขวาป๋าวาดเอกมัยโอ้โหลากเข้าไปต้องบอกว่าลากเข้าไปเหยียบนะครับ เวทนี้50 up นะครับป๋าวาด ฝั่งเสี่ยวออฟก็น่าจะหนุ่มกว่าเยอะนะครับแต่ว่าเป็นต่อน้ำหนัก นะครับศูนย์ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไวมากนะครับนับเสิร์ฟเลยนะครับ เป็นนักตะกร้อที่เสิร์ฟไวนะครับ เอาครับ ฝั่งนู้นมั่นใจลูกเสิร์ฟนะครับดูจาก สายตาแล้ว มานี่แหละครับผมถึงบอกว่ามั่นใจลูกเสิร์ฟนะครับดูจากสายตานะครับ ครับ1-0นะครับ ยืนคนเดียวนี่ลำบากนะครับผมบอกก่อนนะครับลำบากครับหมายถึงรับยากนะครับ นะครับ1-0ครับมาแล้วครับโอ้ลูกนี้ออกเป็นคนที่เสิร์ฟวัดนะครับเสิร์ฟดีนะครับ นะครับ เอาครับตอนนี้ป๋าวาด เอกมัยเสิร์ฟ0-1นะครับเสิร์ฟเอาแล้วครับลูกนี้ครับโอ้ออกหลงนะครับแต่ว่าออก โอ้ขาซ้ายป๋าวาดนะครับ ครับ1-0นะครับ นี่ครับโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ไปไม่เป็นนะครับป๋าวาด โอ้ต้องบอกว่าโคตรลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้เสิร์ฟแบบนี้ยังไงก็รับไม่ได้นะครับ ผมบอกก่อน เอาครับเราแหวงซ้ายไปขวามาดูนะครับลูกเสิร์ฟเสี่ยออฟนครปฐมเอาครับจะ ให้ FC ทางบ้านได้เห็นว่าเสี่ยออฟ เขาเสิร์ฟแบบไหนเวทนี้ เหตุผลที่แจ้อ้วนไม่กล้าเดียวก็คือลูกเสิร์ฟแบบนี้ใช่ตายครับตายครับ ไม่ต้องรับ 0-2นะครับป๋าวาดครับเอาแล้วครับหลงแล้วครับต่างฝ่ายต่างหลงโอ้ลูกนี้หลงป๋าวาดนะครับเสี่ยออฟนครปฐม เอาแล้วครับต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟดีแล้วชั่วโมงนี้มาดูนะครับ ครับ1-2ครับไปหลงอีกแล้วครับเอา โอ้หลงครับหลงจริงๆไม่ใช่หลงเล่นๆนะครับหลงจริงๆนะครับผมบอกก่อนครับเสี่ยออฟไม่ได้ปล่อยนะครับคือหลงจริงๆเอา 10,000 บาทนะครับไปไหมโอ้ลูกนี้ไปไม่ทันครับเสี่ยออฟน้ำหนักเป็นต่อนะครับน้ำหนักเอาแล้วครับป๋าว่าเริ่มมั่นใจลูกเสิร์ฟตัวเองบ้างนะครับ โอ้3-2นะครับไปเอ้ยโอ้ลูกนี้เอาเสี่ยออฟลงลูกเสิร์ฟ เอาครับฝั่งนู้นมาเสิร์ฟดีแล้วมาเจอป๋าวาด โอ้ ตะกร้อ เอา4-2ครับใครเสิร์ฟมีโอกาสได้แต้มเอาครับทำนี่ลูกนี้ทำท่าจะหลงจะไม่หลงเอาครับเลิกคุยครับลูกนี้โอ้ยติดหัวป๋าวาดเอกมัยเอาลูกนี้ไม่แก้ไปก่อนนะครับ ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับคู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับเป็นคู่ที่2ในรายการวันนี้นะครับสนามเพชรเกษม68นะครับจัดโดยเสี่ยเล็กแล้วก็โจห้าวนะครับ ครับ4-2ครับมาลูกเสิร์ฟครับโอ้ยังเอาอยู่ครับยังเอาอยู่โอ้โหเขาบอกว่ารับได้ยังไง
เรียนทั้งนี้ อายุ50แล้วบ่เนี่ย 50กว่าแล้วบ่คือแข็งแรงเลย่
นี
คือแข็งแรงเลย
ผมฟิตเนาะซ้อมทุกวันเนาะ
ผมเห็นไหนครับคุณแค่
ครับ4-2ครับโอ้โหลูกเสิร์ฟ วันนั้นน่ะคือ
คนละอย่างเลย
พลิกแพ้แก้อ้วน
ตอน 2-0ก็บ่เล่น
คือ ตะกร้อฝั่งนู้นก็เสิร์ฟดีนะ
ได้แต่ลูกเสิร์ฟ
เบลครับบังหัวนะ เบลทำไมไม่ไปเดินนอกครับเอาไม่บังแล้วโอเคเอายังไงครับเสี่ยออฟนครปฐมเสี่ยออฟลูกนี้เกี่ยวคือตัวยกนี่คือตัวยกพื้นนั่นตีเอาเขาได้แค่แก้ได้แค่แก้ฝั่งนู้นก็ดีนะครับผมบอกก่อนเอาละครับมาดูโอ้โห นะครับเอาตัวรอดได้นะครับเสี่ยออฟ เบลนี่หาเวทเตะยากทำไมไม่หาเวทวะเบล
โน้ตไงชูสี
<laughs> เบลสายห้าบอกว่าหาเวทเตะยากครับ เอาครับ2-5ใช่ไหมเอาแล้วครับหน้าขวาครับ
คนละอย่างเลยนี่หว่า
โอ้ยขวาแน่นครับลูกทำครับโอ้โห
นกน้อยตัวนี้
นกน้อยโคราชเหรอ
สไตล์นกน้อย
จอนบอกว่าจอน หลังเท้าบอกว่าสไตล์นกน้อยโคราชเหรอ สไตล์นกน้อยโคราชคือโดดแล้วค้างแล้วเหยียบ
รอฝั่งนี้ต่อนะ100นะ
เอาครับ5-2นะครับไปครับ
นกน้อยโคราชตัวนี้
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟอ่อนนะครับ 2-5นะครับเอาครับเสี่ยออฟนครปฐมโอ้ยโอ้ลูกนี้ครับผมโอ้ต้องบอกว่าเสียงดัง <laughs> มันลื่นนะครับถ้าไม่ลื่นก็อาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่าลูกนี้หยอดได้เนียนมากนะครับ ต้องให้เสี่ยออฟนะครับ ลื่นสีครับลื่นสีเขาบอกครับ 3-5นะครับ โอ้ยลูกนี้ครับลงเยอะนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ ป๋าวาดนึกว่าลูกออกนะครับคือลูกมันวิถีลูกมันเร็วนะครับ เอาครับ ครับ4-5ใช่ไหมจอนเอาอีกแล้วครับโอ้โหต่างคนต่างหลอก หน้าเท้าลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้ต้องบอกว่า คนละหมัดนะครับ แลกหมัดคนละหมัดถ้าเป็นมวยนะครับ5-5นะครับ มีโอกาสได้แต้มนะครับใครเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีจริงๆนะครับทั้งคู่นะครับขอชมนะครับ เสิร์ฟมีโอกาสได้แต้มสูงนะครับ คู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับเอาป๋าวาดเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตเสี่ยออฟนครปฐมยังไงครับโอ้ลากตะกร้อลูกนี้ครับเกี่ยวไหมโอ้โห ตีดีจริงๆนะครับช็อตนี้ ทักทายเมสนะครับ สอเมธิชัยฟาร์มนะครับ เอาครับเสี่ยออฟเสิร์ฟ5-5นะครับ มาครับลูกนี้โอ้ยลูกนี้ป๋าวาดปล่อยออกอย่างเดียวนะครับคือลูกมันไม่ออกนะครับลูกลงเยอะนะครับ แต่ก็ผมบอกก่อนนะครับคือ50-50คือเล่นนะครับ50-50คือต้องเล่นนะครับแต่ก็เดิมพันนะครับใครที่อยากจะ เตะตะกร้อเดิมพันพูดถึงคนที่อยากจะเข้าสู่สนามตะกร้อเดิมพันนะครับ50-50อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยออกนะครับปล่อยลงนะครับเล่นเลยครับเล่นเลยครับ นะครับ เกม13นะครับท่านผู้ชมแจ้งก่อน6-5นะครับเอาครับ ทีเด็ดครับลูกเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตไม่ข้ามโอ้ลูกนี้ติดเน็ต เอาครับเทพโยบอกว่าอย่าไปบอกป๋าว่านะครับต้องให้แกใช้สมาธิเองนะครับป๋าว่านะครับ เอาครับ5-6นะครับโอ้ยลูกเสิร์ฟ นี่แหละครับเทพโยถึงบอกว่าปล่อยแกนะครับปล่อยแกเล่นนะครับ
เที่ยววันเอาได้อยู่วันอยู่
โอ้ สุดยอดจริงๆ6-6ครับเอาครับนับแล้วเสิร์ฟเลยนะครับผมบอกก่อนเป็นคนที่เสิร์ฟไว เอาครับลากมากลางสนามลูกนี้ตีครับโอ้ลูกนี้ลงเยอะนะครับ โอ้เหลี่ยมดีนะครับเสี่ยออฟ เอาคนละหมัด
เป็นรับได้มันขาตายกันนะ
คนละหมัดครับคนละหมัด
สมัยก่อนลูกเสิร์ฟแบบนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ ใช่ไหม ยอมรับแม้10 กว่าปีอะ
6-6นะครับเอาครับเสี่ยออฟมาลูกนี้
เอ๊ะ
โอ้นี่นะครับ ป๋าวาดปล่อยออกอย่างเดียวนะครับ
เอาบ่ได้ไม่แม่นปล่อยออก
มันสุดอะ
เอาไม่ได้
ไม่ไหว
คือแต่ก็ ไม่ได้วิ่งไง เสิร์ฟดีจริงๆครับทั้งคู่นะครับ เอาครับตอนนี้เปลี่ยนข้างนะครับ ฝั่งนี้นำ7-5ใช่ไหมจอน
7-7-5
7-5นะครับคนละครึ่งทางนะครับเปลี่ยนแดนนะครับ โอ้7-6ครับขออภัยครับ7-6ขออภัยครับเอาป๋าวาด โอ้ยลูกเสิร์ฟครับโคตรลูกเสิร์ฟจริงๆนะครับ เสิร์ฟแบบนี้จะรับได้ยังไงผมถามหน่อยที่เวทนี้นะครับ โอ้โห อ๋อป๋าวาด ต้องคิดให้หนักแล้วว่าจะเอายังไงจะต้านยังไง ตัวเองก็เสิร์ฟดีนะครับแต่ว่าเสี่ยออฟ ต้องบอกว่า ดีไม่ดีกว่านะครับลูกเสิร์ฟนะครับ
คนจับได้ของขาตายกันนะคนเนี่ย
วัดกันที่ลูกเสิร์ฟเนาะ
6-8นะครับ
จะแม่นกว่ากัน
เสิร์ฟมาเอาแล้วครับเสี่ยก๊อฟ เสี่ยออฟขออภัยเสี่ยออฟโอ้ยเหลี่ยมหัว นะครับ สุดยอดนะครับคือเกมลากพอๆกันนะครับผมดูแล้วเกมลากทำพอๆกันนะครับ อยู่ที่ตอนนี้มาอยู่ที่ ลูกเสิร์ฟแล้ว8-6นะครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับเอาครับใครจะงัดลูกเสิร์ฟออกมา มาดูเวทเอาแล้วครับโอ้ยลูกนี้ปาดออก ต้องบอกว่าออกเยอะนะครับ โอ้ลูกนี้9-6นะครับฝ่ายครับเอาครับถนัดซ้ายนะครับแต่ว่าเอาขวาแล้วครับมาดูโอ้โหลูกนี้ เวทนี้ก็ต้องบอกว่าเสิร์ฟดีจริงๆนะครับผมขอชมนะครับทั้งคู่นะครับ เสิร์ฟแปรล่างนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เอาครับ6-9โอ้ยลูกนี้ทำท่าจะหลงแต่ว่ายังไงโอ้โห ดีแหละครับป๋าวาดก็ ทีเด็ดก็คือลูกเสิร์ฟ เหมือนกันนะครับ ใครจะมาต่อกรเวทนี้มาจีบมานะครับ สำหรับแจ้อ้วนน่าจะ ต้านไม่อยู่เพราะว่าเขาเสิร์ฟดีโอ้ลูกนี้ล้นยังทันครับเอาแล้วครับ 1-2 ป๋าวาดเอกมัยนี่คือเจียวครับ โอ้เอาโอ้ป๋าวาดประมาทนะครับ โอ้ลูกนี้ต้องละเอียดนะครับ โอ้ตะก้อนะครับ ลูกนี้ป๋าวาดประมาท ลูกนี้น่าจะทำดีกว่านี้นะครับป๋าวาดโอ้โหลูกนี้เสี่ยออฟแกเกี่ยวได้นะครับ
ประมาณเล่นลูกสองลูกสามก็
อ๋อครับจังหวะฆ่านี่ต้องฆ่าให้ตายนะครับเพราะว่าพื้นดีทั้งคู่9-7นะครับ2แต้มนะครับ ช่องห่างครับแค่2แต้มโอ้ลูกเสิร์ฟสุดยอดจริงๆเอาแล้วครับลูกนี้ท่าเดียวกับอะไรนะนกน้อยโคราช
นกน้อยอุไรพร
แต่ว่านกน้อยกระโดดแล้วไปค้างนะค้างขานะ
ใช่ สมัย10 กว่าปีเขาเรียกอ่ะนกน้อยอุไรพร
ไปค้างก่อนนะ สวัสดี
จริงนะ นกน้อยอุไรพร
นกน้อยอะไรวะ
นี่ปึ๊บเลย
7-9นะครับมาดูลูกเสิร์ฟครับมาดูครับเอาแล้วครับเหนื่อยแล้วครับโอ้ลูกนี้เสียออฟ
เนี่ย
โอ
ไอ้แค่เจ้า
้
ไอ้มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ไอ้นกกระโดดเหยียบนั่นประมาณเสานั่นนะ
เหรอ
ข้างบนนั่น
ทำไมอ่ะ
มาเสิร์ฟอย่างเดียว
สูงเหรอ
สูงขนาดนั้น
พูดไปเล่นนะ
แต่ว่าเจอผมเอาหลังทีมสองเกมรวด
เอาครับตอนนี้โอ้เล่นยากนะครับเพราะว่าเสือบีทั้งคู่
ถ้ามีตังค์ก็ 30,000 นะ ที่สู้หมดเนี่ยพวกเนี้ยราคาไอ้พวกเนี้ย
8-9 ครับมาดูครับเสือบีทั้งคู่ครับ
คนเล่นมวยมันก็ต้องรู้ใช่ไหมล่ะ
เอาครับลูกนี้
เล่นเริ่มเล่นมวยไหม
ตีหัวปาวาด
เออ
1 เอาครับลูก3ครับมาดูโอ้ลูกนี้ครับโอ้ลูกนี้ตียาวดีนะครับ
ราคา
สูสีนะเนี่ย
อันนั้นเหม่อไม่ได้แล้วมันต้องต่อแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ไม่สูสีอยู่ ฝั่งนี้เสิร์ฟไปก็ตายเหมือนกันนะ
โอ้
คนละไม้วัดไงปลายเกมแล้วไง
อาจารย์วิรัตว่าไงครับ สวัสดีอาจารย์วิรัตสุวศรีอีกรอบนะครับป๋าวาดเล่นลูกยากเสียออฟ
5-4 ไป 5-4 ต่อ
ละเอียดกว่ามากๆเล่นแบบง่ายๆ เน้นเอาชัวร์โอ้เอาเดี๋ยวชมต่อครับมาลูกนี้โอ้ลูกนี้ออกตัวล้อฟรีโอ้ยังทันครับไวมากครับโอ้ลูกนี้ครับลูกทำโอ้ลูกนี้น้ำหนักโอ้ยังทันเฉยโอ้โหลูกนี้ออกโอ้เสียอ
3-2 แล้ว 3-2 แล้ว
อฟไวจริงๆครับผมยอมเลยครับ
จาก 50 เป็น3-2 แล้วมา
โอ้น้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคไวมากครับโอ้ลูกนี้ตีดีแต่ว่าลูกมันออกโอ้ลูกนี้คิดดีนะครับเสียดายแทนนะครับแอดมิน
คนละฉาก
เอาตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยใช่ไหม 9-9
อะไร ล้อโวกเวก
19 19
เอาโอ้ขออภัยครับ10-9ครับ
ใช่เขาล้อราคาไว้โวกเวกโวยวาย
มาครับหน้าขวา เอาเสียลบเอาครับเสียออฟลูกนี้ยกไปดีลูกสองแก้ครับน้ำหนักโอ้ลูกนี้แก้ดีตายไหมตายไหมโอ้ไม่ตายครับเซครับป๋าบ้าติดเด็ดไหมลูกนี้มาตรงตัวเอาครับยังไงครับซ้ายขวาหรือเปล่ามาดูลูกนี้ตรงตัวป๋าวาดยังไงเอกะไหมโอ้โห ลูกนี้
เว้ย
ฝั่งนู้นคือเอานะ
คือยังสิลบลูกเหรอ
สรุปแล้วคือฝั่งนู้นได้เปรียบแค่ลูกทำขา
เนี่ย
นะครับ เพราะว่าเสียออฟเป็นรองลูกทำขานะครับลูกข้ามขานะครับนี่ครับเสียออฟนครปฐมนะครับ
ตาขาวมันก็เหมือนใจป้าจูนะ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ เสียออฟนครปฐมนะครับ
ฮะ
โอ้โหจะบอกว่าเหนื่อยครับ โอ้คู่นี้สูสีจริงๆนะครับ สมราคานะครับ10,000 บาทนะครับ สมราคาจริงๆนะครับ10,000 บาทนะครับ เอาครับตอนนี้ยังไงครับต้องล็อกครับ เสียออฟนครปฐม 11-9นะครับเสิร์ฟก็มีโอกาสได้แต้มสูงทั้งคู่ครับเอาแล้วครับลูกนี้ยังเอาอยู่ครับนี่คือเสีย ออฟโอ้ลูกนี้หยอดครับ ลูกนี้ โอ้ต้องบอกว่ากล้าจริงๆนะครับ
เนี่ยนะแกเสือก็ได้แต้ม
โอ้หยอดต้องบอกว่าเนียนจริงๆนะครับ เอาแล้วครับมีโอกาสได้แต้มลูกเสิร์ฟมาดูเสียออฟนครปฐม9-11ครับไปครับโอ้ยลูกนี้ถ้าข้ามผมไม่อยากจะน
แกตัดึไปขวาหน้ากลัวอยู่ไหน
กภาพ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ ลูกเสิร์ฟแปรล่างนะครับต้องศึกษาไว้นะครับสำหรับนักตะกร้อรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะ เดินสายนะครับมาดูครับ เอาครับยังไงครับอยู่กลางสนามก็จริงครับมาดูเหลี่ยมก่อนครับมาดูเหลี่ยมทำก่อนนะครับโอ้ เหลี่ยมทำนะครับ ขุนโจร บ่อนป่า เสือคิมโมทักทายนะครับทักทายท่านนะครับ200กว่าท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีแอดมินเวคแฮมไลฟ์สดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ9-11นะครับมาดูเสียออฟนครปฐมลูกเสิร์ฟโอ้โห ลูกเสิร์ฟลูกนี้ ไม่ข้ามนะครับเป็นนักตะกร้อที่เสิร์ฟวัดนะครับ กล้าได้กล้าเสียนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้ดูครับเหงื่อท่วมนะครับตอนนี้ครับ วันนี้ครับนครปฐมเมืองกาญสมุทรสาครมาหมดนะครับ เอาครับทีเด็ดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟทั้งคู่นะครับ มัญญาสเหลาโอ้ขอจิ้มหน่อยครับแลมบ้าคงไม่ใกล้เขานะถ้ามาสนามนี้คงไม่ใกล้นะเพราะว่าสู้ไม่ได้เราดูลูกเสิร์ฟแล้วแลมบ้าตายสถานเดียวไม่ได้เกิด แลมบ้ายังไม่ผ่านแจ้อ้วนเลยเอาครับลูกนี้ครับ ยังเอาอยู่ครับลูกนี้ยกอยู่กลางสนามมาดูเหลี่ยมมาโลตักขึ้นมาเฉยเลยเอาแล้วครับลูกนี้ท่าเดียวกับนกน้อยหรือเปล่านกน้อยโคราชโอ
เรียบร้อย เอ้ยไม่ได้โยนขี้ให้นะ มันไปตา
ไม่ผมเล่น
้
ม
ดีแล้ว
ตามนี่เฉย
ผมมาเล่นฝั่งโน้นไว้แล้วตั้งแต่แรก
เออ
ก็ต่อ
เฮ้ยเล่นราคาอะไรวะ
5-4เขาแบ่งตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้ขึ้นแท่นหรือเปล่าจอน
ขึ้น
12นะ12-9นะครับป๋าวาทเอกมัยนะครับคู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับท่านผู้ชม นะครับต้องบอกว่าสูสีจริงๆนะครับคู่นี้นะครับ
ต่อ 3-1 รอง 6-1 ครับมันก็ไม่เสียอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ที่แรกผมนึกว่า เสียออฟนครปฐม
เออ
จะชนะสบายนะครับเห็นออกลูกเสิร์ฟเอาครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับลูกเดียวเกมนะครับ12-9โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้วัดนะครับไม่ข้ามนะครับ เอาแล้วครับมีโอกาสแล้วครับผมบอกก่อนครับตะกร้อนะครับ
ใช่
หลังจากเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ตะกร้อเวทนี้ประมาทไม่ได้นะ
ไม่แน่นะครับผมบอกโอกาสเกมมีแล้วแต่ว่าทำไม่ได้มาดู เอาครับยังไงครับเสียออฟ
ใช้วางแม่นนะใครเสิร์ฟใครได้
9-12ยังเอาอยู่ป๋าวาทเอกมัย ป๋าวาทเอกมัยโอ้โห โอ้คู่นี้ครับโคตรลูกเสิร์ฟนะครับผมบอกก่อนเลยเวทนี้นะครับ
ต้องไปพุ่นบ่ มวยวันบ่ ได้บ่เดียวกัน
ครับแมตช์ไว้ครั้งที่2 12เอาลงครับ12-9ยังเอาอยู่ครับหลังเท้านี่คือเสี่ยออฟนครปฐมยังเอาอยู่นี่วิ่งเข้าไปโอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับเข้าขาข้างขวาไม่ถนัดนะครับป๋าวาดเอกมัยโอ้ลูกนี้ชาร์จเลยครับโอ้เหลี่ยมทำ โอ้เอาแล้วครับฝั่งนี้มีโอกาสเสิร์ฟได้ 2-3 แต้มติดกันนะครับผมบอกก่อนห้ามประมาทนะครับผมบอกก่อนนะครับใครไปต่อสุ่ม 4 สุ่ม 5เลี่ยงได้นะครับหมดนะครับเพราะว่าเสิร์ฟดีเกินนะครับ9-12ครับมาดูครับเอาแล้วครับลูกนี้ครับขาเลข4ยังได้ครับเอา โอ้ลูกนี้ปาดออกประมาณ2 เมตรนะครับ โอ้ลูกนี้ออกทำไมออกเยอะขนาดนั้น โอ้ลูกนี้ ลูก 100% นะครับ เอาครับ10-12ครับ เอาครับชิปหายหรือเปล่าชิปหายจอหลังเท้าบอกชิปหายนะครับโอ้ชิปหายจริงๆครับ ชิปหายจริงๆครับโอ้จาก9-12แต่ตอนนี้11-12นะครับถ้ามาอีกแต้มผมบอกก่อนตัวใครตัวมันนะครับขานอกนะครับเอาแล้วครับมาดูครับลูกเสิร์ฟมีโอกาสได้แต้มสูงนะครับ เพราะว่าเสี่ยออฟเสิร์ฟดีนะครับ ขอชมทั้งคู่โอ้ป๋าวาดไปปาดออกนะครับเหยียบออกไม่ใช่ออกน้อยๆนะครับ เอาครับ11-12นะครับเอาครับลูกนี้ครับทำโทษไหม เอาแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโทษฐานปาดออกนะครับ นี่แหละครับตะกร้อมนต์เสน่ห์ของตะกร้อมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับจุดเปลี่ยนนะครับตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อย12-12นะครับ
เขาเสิร์ฟดีนะแต่เขาจับได้แต่เขาปาดออก
โอ้ครับลูกนี้ครับ
แกจะปาดไปไหนลูก
โอ้เหลือเชื่อครับลูกนี้เล่นเกมดีทั้งเกมนะครับป๋าวาด โอ้ตอนนี้ครับราคาอยู่เสมอเสิร์ฟนะครับ ผมว่ามีโอกาสเกมสูงนะครับเพราะว่าป๋าวาดเสีย9 10 11 12เอ้ยเสีย3แต้มรวดนะ โอ้ขานอกควักตังแล้วครับเอาครับเกมไม่เกมครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกอยู่ที่ป๋าวาดคนเดียวครับ เอาครับลูกนี้ โอ้ยลูกนี้หลังเท้าโอ้เสียออฟเสียออฟเรียบร้อยโอ้ต้องให้ครับต้องให้เสียออฟครับต้องให้ครับต้องให้เสียออฟครับ ทำดีแล้วแต่ว่า เสียออฟทำดีกว่านะครับนี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของตะกร้อนะครับ นี่แหละครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ โอ้มา ต้องบอกว่า3แต้มรวดใช่ไหม4แต้มรวดนะ
ตีตั้งแต่9อ่ะ
โอ้9โอ้จาก9นะครับ
เฮ้ย
โอ้ครับ
เรา ไม่ได้โยนขี้ให้นะ
พี่ออฟชนะครับอ้วนวัดโสม
ตัวยังดีนะ
โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
โอ้เขาต่อ 6171 6ก็มีอ่ะตะกี้เนี่ย6
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ ยินดีกับเสี่ยออฟเป็นกำลังใจให้ป๋าวาทครับอาจารย์วิรัตสุบัศรีนะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ